บรรยากาศมื้อนี้พี่น้อง แดด ท้องฟ้าแจ้งจ่างป่าง ลมก็แฮงพร้อมอีกเด้ แฮงกว่ามื้อที่ผ่านๆ มา นับมื้อแฮงหนาวเข้าพี่น้อง สงสัยสิเบิดฝน ตอนนี้อยู่หน้าเถียงครูแผด กำลังชวนกันสิลงพู้นแหละ มัดข้าวซอยอำมาลาพี่น้อง มื้อนี้เขาเจ้าบ่ได้เกี่ยว เขาเจ้ามัด แล้วก็ขน เฮาก็สิพากันลงไปเนาะ สบายดี สบายดีเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้อง สบายดีตอนสวยๆ เนาะ เดี๋ยวสิพากันลงมัดข้าว กินข้าวเช้าแล้วนี่ เตรียมสิไปพี่น้อง ตะกี้ว่าสิเอารถไถลงเลย แต่ว่าเขาเจ้ายังมัดอยู่พู้นแหละ เฮาลงไปมัด มากินข้าวเที่ยง เขาเจ้าจั่งสิขนเนาะ ก็สิลงไปอีกรอบหนึ่ง ทุกคนว่างเวียกแล้วพี่น้อง ของบ่าวแป๊บก็เบิดแล้ว ของครูแผดก็แล้วแล้ว ก็ยังแต่ของเขาอันอำมาลาที่ยังเกี่ยวอยู่ ก็เพิ่นหยุดแล้วมื้อนี้ มื้อนี้ก็มีแต่มัดกับขนอย่างเดียวเนาะ เฮาก็สิลงไปมัดข้าวแล้วก็ขนข้าวเนาะทุกคน ไปพี่น้อง ลงไปเบิ่งกันอยู่ทุ่งว่ามีไผแน่ เอารถไถลงพี่น้อง สรุปแล้ว พากันเอารถไถไป บ่เลิศแล้วก็เอารถไถลง ก็เลยพากันสิเอารถไถลง อ๋อ เราจะไปเลี้ยวเข้าข้างนั่น ซิมอนเป็นคนขับ รถแรกมาฮอดลานแล้วพี่น้อง เอารถครูแผดลงไป ยังคันของบ่เลินอยู่ลุ่ม เอารถลงไปสองคัน มื้อนี้มีแต่ผู้ว่างมื้อนี้ มาลุ่มบ่อนเดียว เออ คนหลายกว่ารถเลย บ่ได้เอาลงอีกบ่คันนี่ซิมอน แต่หลายคนอยู่พี่น้องมัดนะ ผู้มัดผู้ขนเนาะ ทีมมัดกับทีมขน ตะกี้ว่าสิพากันลงไปมัดเลย แนมลงไปมันหลายคนเลยก็เลยเอารถลง พอดีบ่เลินมา เออ เดี๋ยวเอาลงไปอีกคันหนึ่งพี่น้อง รถแรก มื้อนี้มีแต่ขนอย่างเดียว มัดกับขน ย่านฝนเก็บไว้พี่น้อง แม่นอยู่ อยู่ไฮ่นานี่แหละโลดแหละ ไปทุกคน เดี๋ยวเราลงไปเอาอีก รถที่สอง ยาวยาว ซิมอนยาว เอารถไถลงมาเพิ่มอีกคันหนึ่งทุกคน <laughs> ผู้จัดนำบ่ทันเนี่ยมันหลายคนโพด อันนั้นคือทีมมัดพี่น้อง คน นั่นคือทีมมัด ทีมมัด ทีมขน ย่านฝนมา
มันบ่มาดอก
มันบ่มาดอก ฟ้าว ฟ้าวพี่น้อง ทีมหนึ่งผู้ บ่าวอ๋อย สาวลอย สาวบุญ แบ่งแยกกันไป มาเลย มาเลย ผู้เลี้ยงเลี้ยงบ่ทันบาดนี้ น้องเมยพี่น้อง มาเด้อเมย มา มา ซิมอน เต็มรถไวพี่น้อง เฮือนมันน้อย ทีมมัดเฮาก็ไปอย่างเดียว นั่นคือทีมอีกทีมหนึ่งพี่น้อง รถไถลงมาตอนนี้สามคันแล้ว ทีมมัดเฮาก็อยู่พู้นพู้น อยู่ไกลเติบ ทีมมัดก็หกคนพี่น้อง อันนี้ทีมขน เต็มแล้วคันนี้ มีแต่สิขึ้น อันนี้คันของบ่าวอ๋อย เร่งรีบทุกคน มาฮอดลานอีกแล้วพี่น้อง รถที่ 2 มากับซีมอน ลมแฮงขนาดทุกคนเลย แต่ว่ารอบนี้เพิ่นสิปั่นนั่น ข้าวนี้พี่น้อง บ่อนกองเก่ามันนี่เนาะ บ่ได้เอาเฟืองเข้าใน สิอัดเอาบ่จักตัวนี้ เฮ็ดแบบเมาดูซีมอน <laughs> เฮามีแต่ขนขึ้นมากองไว้กองไว้ แม่น้องเมยลาวเป็นคนมาเรียงเองพี่น้อง ขนเข้ามาใส่ลานให้ซื่อๆ เนาะ งานเร่งด่วน
ลุบ
เหยียบพอดีสิลุบใหม่ดอก
มันอันนี้
มันเป็นป่อง
มันเป็นป่อง
แม่นบ่มีป่องบ่
ซีมอน เจ้านั่งมาได้จังใด
มั่นใจเจ้านี่เขาก็เลยนั่งมา
พากันไปเก็บเอาอันข้าวของบ่าวอ๋อยรถปีนพี่น้อง <laughs> ตัวที่มันเหลือของเพิ่นเก็บบ่เบิด ก็เลยพากันใส่มาเลย สวดรถพี่น้องเอ้ย บ่าวอ๋อยสร้างตำนานนี่แหละ ลุยๆ พี่น้อง เพื่อเที่ยงสิบ่แล้วบ่ ทีมมัดต่างหาก ทีมขนต่างหาก ของเฮานี่รถที่ 3 เด้อเนาะมอนนี่ รถที่ 4 ของบ่าวอ๋อยถอกไปแล้วบางหนึ่ง บางทีจักว่าตอนแลงเพิ่นปั่นเลยบ่จักพี่น้อง ช่วงนี้นะ ไผเกี่ยวก็ฟ้าวเกี่ยวฟ้าวเก็บเด้ เพราะว่ามันคาดการณ์บ่ได้ว่าฝนมันสิมาตอนใดเนาะ เห็นว่าลมๆๆ แนวนี้นะพี่น้อง บัดพอมันอยากมานะ มันมืดบัดเดียวเท่านั้น เปลี่ยนกัน ขนกับซีมอน จั่งบ่เมื่อย ตอนเอาขึ้นหลายคนเด้พี่น้อง ตอนมาฮอดกอง พากันต้องได้เอาลงเอง แต่ว่าอยู่พุ้นเฮาบ่ได้เก็บนำเขาดอก มีแต่เขาเก็บขึ้นให้ เฮาเป็นผู้เลี้ยงอยู่รถเนาะ ขึ้นมากองเฮาก็เป็นคนอันเอาลงเองมัน อยู่ทางลุ่มก็พากันเก็บกองไว้ เวลาเฮาลงไปก็มีแต่ไปแก่เอาโลด มันง่ายพี่น้อง เขาเก็บโฮมไว้แล้ว ทุกคนลุย ตอนเอาลงก็บ่ยากหรอกพี่น้อง เก็บลง เก็บลงเลย มันไวอยู่ ถ้ามันใช้หลายโพดรถนี่ ใช้จนสวด ละสาวเราจะเดินมาถาม เอาเวิร์ดบ่เรา รถมันจอดอยู่คันเลย เลยเอาง่ายนี่ ไคแต่มันลมเนาะ มันละบ่ฮ้อน บ่คาย ข้าวนี่อยากล่นง่าย คั่วอ้าออก ไปพี่น้องลงเอาอีก ตอนนี้เฮาก็ 10 โมง 7 นาที เพื่อเที่ยงสิบ่แล้วอะ มาอีกรถพี่น้อง รถใดก็จนสวดจนสวด กองข้าวเริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วทุกคน <laughs> มัดข้าวอันทีมบ่าวอันนะ บ่าวเต้า พากันต่อตอกแล้วก็มัด มีแต่มัดใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย แต่เพิ่นเอาใส่นะ เอาตอกมัดต่อใส่กันแล้วก็มัด เริ่มสวยเริ่มแดดแล้วพี่น้อง อีกจักรถก็สิพากันหยุดกินข้าวแล้ว พักผ่อนเนาะ แล้วบ่แล้วก็พู้นแหละ ตอนบ่ายลงไปแก่ใหม่ทุกคน แต่ว่ายังสิลงไปเอาอีกอยู่กับซีมอนจักรถเนาะ ของบ่าวออยก็กำลังขึ้นมานำหลังขึ้นมา แต่ของเพิ่นมันช้าเด้ มันใช้ตีนเหล็ก แต่ของบ่าวแป๊บกับซีมอนใช้ตีนยางเนาะ แล้วก็รถไถมันเป็นรถไถสี่เกียร์พี่น้อง มันก็เลยไวแน่ แล่นแป๊บเดียวเนาะ ใช้ตีนยาง ตีนเหล็กมันช้า เอาล่ะเนาะทุกคน คลิปนี้บ่าวแป๊บก็สิได้ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อ ขอบใจทุกคนที่ติดตามและก็เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้อง ไปแล้ว พ้อกันคลิปหน้า สบายดี เดี๋ยวขึ้นไปขนข้าวลงนำซีมอนก่อน